สวัสดีครับ ฝนตกครับมื้อนี้ ตกแฮงนำ แต่ว่าบ่โดนปานใด ว่าสิเอาไว้ ต้นไม้มาปลูก มาเบิ่งน้ำ ฝนมันตกแฮงบ่ พอได้ปลูก ปลูกได้บ่ มันตกแฮงหลายก็ปลูกบ่ได้ ดินมันชุ่ม ดินมันเละนะ มันเละเกิน ตกหัวกระเซ้าหันครับ อันนี้ประมาณ บ่ายสามครึ่งครับผม สามโมงครึ่ง โอ้ยน้ำบ่มีอยู่ มาเบิ่งมื้อใดก็ยังบ่มีน้ำ น้ำหน้านะ โอ้เป็นไปสิมีเนาะ พุ่นน่ะ คันน้ำบ่มีก็หญ้าสิขึ้นแล้วครับบัดนี้ ขึ้นแค่เข่าแค่แค่เข่าแล้วบัดนี้ ว่าสิเอาต้นไอ้ ต้นประดู่มาปลูก ปลูกไอ้อยู่ตรง ระหว่าง ระหว่างต้นมะพร้าวครับ พร้าวที่เขาปลูกไว้ แต่ว่าหญ้าขึ้นหลายหลาย ครับ นี่แหละครับว่าจะปลูกเท่านี้แหละ ต้นมะพร้าวระหว่างกลางต้นมะพร้าวครับ อันนี้เป็นคะน้า ดินมันซึนเกิน ดินมันอุ้มน้ำเกิน ครับจะไปเบิ่งข้างในครับ ตกแล้วฝนตกดีอยู่ตกได้ประมาณสองสามมื้อ เมื่อวานก็ตกแต่ว่าบ่ได้น้ำครับ ตกอยู่ว่าตกบ่แห้ง ตกพอลิ่นๆ ต้นยางก็บ่ได้กรีดแล้วครับฝนมันตก อาเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในครับ ครับมาเบิ่งสระสระบัวครับ น้ำเริ่มไหลละ อันนี้บักนาว นาวทุนเก้า กำลังสิใหญ่ครับ เอาปุ๋ยมาใส่อยู่ครับ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า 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 สิบห้านะครับ โอ้ ต้นนี้ ต้นนี้ใบมันแห้ง เอ๊ะ เป็นหยังเนาะ ใบแห้งเนาะ ใบมันหงิก ครับ ต้นมะกรูด นะครับ เบิ่งบรรยากาศ เสียว่าต้นไม้มาปลูกคือสิบ่ได้ปลูกแล้วครับ ฝนมันตก มันหยัง นี่ยางนาครับผม เขากำลังสิงาม คันฝนมาอีกก็ยิ่งได้น้ำก็สิงามเลยครับ โอ้ รถแห่ ไปแห่ผ้าป่าต้น ต้นกฐินครับ ต้นผ้าป่า ครับ ต้นกฐิน กฐินผ้าป่าดอก โอ้ ทางพุ่น มื้อนี้ก็สิแห่เข้าวัด เทียน เทียนเข้าพรรษา มื้ออื่นก็สิแห่เข้าวัดครับ ไปเบิ่งน้ำสาครับ น้ำสามันหลายปานใดแล้ว โอ้ครับ สาน้ำก็หลายแล้วครับ แต่ว่าน้ำขุ่นอยู่ น้ำใหม่ขุ่น ต้นมะม่วง หญ้ารกครับ รกหลาย บ่ได้ตัดเลย ฝนมันตกก็เลยบ่ได้ตัดเลย มีเวลานะ ครับ อ่า โอเคครับผม มาเบิ่งไอ้ฝนมันตก มาเบิ่งน้ำอีกแหละ บ่ไปไสดอกมาสวนนี่แหละครับ มาเบิ่งน้ำเบิ่งหยังกัน พอได้เฮ็ดอิหยังตื่มนะ พอได้ปลูกต้นไม้ตื่ม ปลูกหยังตื่ม โอเคครับ โอ้ ครับผม ไปเบิ่งพุ่นเขาแห่ แห่เทียนพรรษาครับ อันนี้สวนไอ้นาอยู่ไอ้สวนอยู่ไอ้ ติดทางเข้าหมู่บ้านครับ นี่ครับแห่ แห่ต้นเทียน แห่ เข้าวัดมื้ออื่นล่ะครับ บุญเข้าพรรษาครับบ้านเฮา โอเคครับผมโอเคครับ บรรยากาศหลังฝนตกมาฝากครับผม อยู่สวนครับ โอเคครับสวัสดีครับครับผม